น้องหมาเลือดออกจมูกเลือดกำเดาไหลจะปฐมพยาบาลยังไงดีคะ เหมือนในเคสนี้นะคะ มีเลือดออกทางจมูกค่ะ แต่ไปหาหมอแล้วทำยังไงไม่ให้เลือดออกทางจมูกคะวันนี้หมอซีนมีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับน้องหมาที่มีปัญหาเลือดออกจมูกเลือดกำเดาไหลไม่ว่าจะเกิดจากพยาธิเม็ดเลือดหรือว่ามีปัญหาอื่นนะคะ สามารถปฐมพยาบาลได้ตามนี้เลยค่ะ ข้อแรกคือให้เราใช้ผ้าขนหนูนะคะห่อก้อนน้ำแข็งหรือว่าไอซ์แพ็คก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้เอามาประคบข้างๆจมูกตรงด้านที่มีเลือดออกนะคะ ช่วยประคบเพื่อให้หลอดเลือดบริเวณนั้นหดตัวก็จะช่วยห้ามเลือดได้ค่ะ และที่ต้องให้ห่อผ้าเอาไว้ก็เพื่อให้น้ำแข็งเนี่ยไม่โดนเนื้อเยื่อแล้วเย็นจนเกินไปค่ะ ไม่อย่างนั้นน้องหมาก็จะไม่ยอมให้เราประคบได้นะคะ ข้อที่ สอง ข้อนี้สำคัญมากคือต้องไม่ให้น้องหมาเนี่ยเขาตื่นเต้นหรือว่าขยับตัวมากเกินไปค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องหมาเขาตื่นเต้นมากๆ แรงดันเลือดก็จะสูงขึ้น หรือถ้าขยับตัวเยอะๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสาเหตุให้เลือดไหลออกมาไม่หยุดได้เหมือนกัน ฟังคลิปนี้จบแล้วช่วยหมอซีนกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เหล่าทาสคนอื่นๆจะได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้เหมือนกันค่ะ แล้วถ้าใครอยากรู้วิธีปฐมพยาบาลอาการอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมอซีนมาตอบให้นะคะ